และนี่ครับก็คือ All New MG3 Hybrid Plus กันอยู่กับการเปิดตัว All New MG3 Hybrid Plus พร้อมกันทั่วประเทศไทยครับ ในทั้ง 4 จังหวัดเมืองหลวงนะครับ กรุงเทพ เชียงใหม่ หาดใหญ่และโคราชครับผม และการเปิดผ้าคลุมนะฮะก็เราจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ในอีก 10 วินาทีที่วีจะนับต่อจากนี้ครับ Then let's the countdown begin from 10 9 8 7 พร้อมกันครับ 6 5 4 ช่วยหน่อย 3 2 1 วีขออนุญาตเรียนเชิญ Senior Brand and Marketing Communication Managers ครับบริษัท เอ็มจี Sales ประเทศไทยจำกัด ขึ้นมาให้ข้อมูลขอเรียนเชิญคุณธนพงศ์พงษ์พาณิชย์ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ สวัสดีครับ แนะนำให้เราทำความรู้จักกับเขา
All New MG3 Hybrid Plus นะครับ ตัวนี้นะครับเรามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นโมเดลรุ่นล่าสุดที่เรียกได้ว่าเป็น global model ของเราอีกรุ่นหนึ่งนะครับ วิศวกรรมของเรานะครับถูกคิดค้นโดยนะครับวิศวกรทั้งฝั่งยุโรปและเอเชียนะครับคิดค้นเพื่อให้รถยนต์ All New MG3 Hybrid Plus คันนี้เป็น the best all in one segment ของ City Car อย่างแท้จริงนะครับ เพราะในปัจจุบันนะครับรถยนต์รุ่นเดียวกันนี้นะครับได้ถูกจำหน่ายแล้วนะครับทั้งที่แอฟริกาใต้ อังกฤษนะครับประเทศในแถบยุโรปนะครับรวมไปจนถึงฟิลิปปินส์และออสเตรเลียนะครับซึ่งผลตอบรับที่เราได้เปิดไปแล้วนั้น เรียกได้ว่าเป็น positive หมดนะครับทั้งลูกค้าและกลุ่มนักข่าวที่ต่างประเทศนะครับ รวมถึงพี่ๆนักข่าวที่อยู่ในเมืองไทยก็เช่นเดียวกันนะ เพราะเรานะครับต้องการมุ่งหวังให้รถรุ่นนี้เป็น global model อย่างแท้จริงนะครับ เลยได้มีการทำการ test track นะครับบนถนนจริงนะครับในทุกสภาพถนนทั้งฝั่งยุโรปและเอเชีย เพื่อให้แน่ใจว่ารถยนต์รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมองหา city car ได้อย่างแน่นอน
ว้าวนะฮะโอ้โหนี่เริ่มแค่เริ่มต้นก็น่าตื่นเต้นแล้วนะแต่ยังมีรายละเอียดเยอะมากที่เราจะได้พูดถึงกันนะครับ ทีนี้มีฉายาที่วีได้เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกเลยครับพี่เอก The best all in one hatchback ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะใช้คำว่า the best ได้ แปลว่าดีที่สุดได้ แปลว่าต้องมีฟังก์ชันที่ดีด้วยเช่นกันพี่เอกครับ
แน่นอนครับ
แนะนำฟังก์ชันให้เราได้รู้จักหน่อยครับ
All New MG3 Hybrid Plus นะครับ เราคิดค้นมาบน 4 ปัจจัยหลักของการเป็น global model และเป็น best all in one hatchback 1. ดีไซน์ต้องเลิศนะครับ เรามีการ plus design ใหม่หมดคันนะครับ ทั้งภายนอกและภายในอย่างที่เห็นนะครับ มันจะเป็นการผสานกันระหว่างความโค้งมนและเหลี่ยมนะครับ ให้มันดูsleek และก็ดุดันไปในเวลาเดียวกัน ภายในครับเราออกแบบอย่างพิถีพิถันนะครับ เป็นแบบ two-tone นะครับ การเลือกสรรวัสดุต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าเราคัดสรรมาอย่างดีเยี่ยม ให้ง่ายต่อการใช้งานสำหรับลูกค้าทุกท่าน อันต่อมาครับ ปัจจัยที่ 2 คือเรื่องเทคโนโลยี วันนี้เรามาเพื่อเปลี่ยนภาพจำของระบบไฮบริดแบบเดิมๆ ให้ลูกค้าคนไทยได้เข้าใจว่าระบบ Hybrid Plus นะครับ จะเป็นระบบไฮบริดที่เป็นมากกว่าแค่ประหยัดน้ำมัน แต่จะสามารถให้อัตราเร่งนะครับ ตอบสนองได้ดั่งใจตั้งแต่ความเร็วต้นไปจนถึงความเร็วปลายนะครับ เพราะระบบ Hybrid Plus เป็นเทคโนโลยีล่าสุดของ เอ็มจี นะครับ ที่ประสานการทำงานของเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะครับ และมีแบตเตอรี่ที่ไซส์ใหญ่คือ 1.83 กิโลวัตต์ ทำงานควบคู่กับระบบ Dual Motor ทำให้รถยนต์ Hybrid Plus ของเรามีระบบขับเคลื่อน 4 ระบบ เรียกได้ว่ารวบรวมระบบที่ดีที่สุดของ Hybrid เข้ามาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนแบบ EV การขับเคลื่อนแบบ Series Mode คือระบบเครื่องยนต์ปั่นไฟเข้าไปที่ generator และทำให้ส่งพลังไปที่มอเตอร์ ระบบ Parallel คือทำงานระหว่างมอเตอร์และเครื่องยนต์ และสุดท้ายระบบเครื่องยนต์ที่มีเกียร์ 3 speed มาช่วยทำให้เครื่องยนต์ไม่ต้องลากรอบในความเร็วปลาย เรียกได้ว่า 4 ระบบนี้ทำงานแบบอัตโนมัติตามความต้องการของรถยนต์ในแต่ละช่วง speed นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่ารถยนต์ของเราจะสามารถให้ระบบประหยัดน้ำมันดีที่สุด และให้อัตราเร่งยอดเยี่ยมไม่แพ้ที่ไหนเลยนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เราได้พิสูจน์แล้วนะครับ กับพี่ๆนักข่าวตอนทำ test drive เมื่อกลางเดือนที่แล้ว ผลที่เราได้รับนะครับ เราสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง 26.2 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรเลยทีเดียว
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ กับความประหยัดนี้นะฮะ น้ำมันขึ้นเอาขึ้นเอาแต่พี่จัดการปัญหานี้ได้
แน่นอนครับ เรียกได้ว่าถ้าให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ น้ำมัน 1 ถังวิ่งได้ไกลกว่า 900 กิโลเมตรนะครับ เราสามารถขับจากกรุงเทพเชียงใหม่ กรุงเทพภูเก็ต หรือกรุงเทพนครพนมได้ด้วยน้ำมันเพียงถังเดียวเท่านั้นเลยครับ หน้าปัดนี้เป็นหน้าปัดที่เรา test จริงนะครับ เมื่อกลางเดือนที่แล้วนะครับ วิ่งได้ 970 บนอัตราเฉลี่ยประหยัดน้ำมัน 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้เป็น Official นะครับ อยากให้ทุกคนเห็นได้เลยนะครับ อีกหนึ่งความน่าสนใจของเทคโนโลยีนี้คือในช่วงความเร็ว 0 ถึง 80 กิโลเมตรนะครับ ระบบ Hybrid Plus ของเราจะทำการปรับเปลี่ยนอัตโนมัติให้รถยนต์มีการขับเคลื่อนโดยพลังงาน EV นะครับ บนที่ 0 ถึง 30 เนี่ย รถยนต์บนความเร็วต่ำนะครับ แบตเตอรี่จะทำการปั่นไฟนะครับ เพื่อส่งไปที่มอเตอร์ขับเคลื่อนแบบ EV เพียวนะครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วง 30 ถึง 80 กิโลเมตรที่ต้องการกำลังเครื่องยนต์จะเข้ามาช่วยทำงาน ปั่นไฟไปที่ generator ทำให้รถยนต์เนี่ยขับเคลื่อนไปได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เรียกได้ว่าจากการศึกษาของเรานะครับ อัตราเร็วเฉลี่ยในเมืองจะอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่าคุณขับรถเหมือนขับรถ EV เลย
โอ้ยอย่างนี้ชอบเลย เย็นวันศุกร์ผมไม่ต้องกลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัวครับ
ช่วงเลิกงานวันศุกร์เนี่ยความเร็วได้ 20-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถูกต้อง
เหมือนขับ EV
ถูกต้องอีกหนึ่งจุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับ คือเราเป็นเจ้าเดียวในตลาดที่มีระบบ Curse Mode ใน Hybrid ระบบจะทำการ Generation ไฟกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถตั้งได้ว่าจะเป็นแบบ 1 2 หรือ 3 นะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวว่าแบตหมด ระบบจัดการได้หมดแน่นอนนะครับ สาระสำคัญอีกหนึ่งอย่างสำหรับระบบ Hybrid Plus อย่างเมื่อกี้ที่ผมเรียน มันจะไม่ใช่แค่ประหยัดน้ำมัน แต่มันจะมีอัตราเร่งเร็วแรงดั่งใจนะครับ เพราะว่าเรามีแรงม้าสูงถึง 194 แรงม้านะครับทำอัตราเร่ง0ถึง100 ได้ภายใน 8 วินาที แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าทุกท่านขับรถทางไกล ทีนี้คุณไม่ต้องกลัวเลยครับ จากระยะ 50 กิโลเมตรถึง 80 ถึง 120 กิโลเมตร สามารถใช้เวลาเร่งเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้น เร่งแซงได้ดั่งใจไม่ต้องกลัวนะครับ ปัจจัยที่ 3 ทีนี้เรามาถึงความสะดวกสบายในการใช้งาน คุณวีใช้งานรถเป็นไงครับ โดยปกติ
ก็ ฟังเพลงครับ ชอบฟังเพลง
โอเค
ฟังพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าหน้าจอกลางเป็นหน้าจอสำคัญ
ถูกต้องครับ
All New MG3 Hybrid Plus ครับ เราให้จอขนาดใหญ่มากกว่า 10 นิ้วนะครับ และยังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วย เรียกได้ว่าให้ความสะดวกสบายแบบคนขับ Enjoy ไปกับ Music Enjoy ไปกับการดูจอ Enjoy ไปกับการดูแผนที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และไม่ต้องกลัวแบตหมด เพราะเรามี Wireless Charger ให้ด้วย
อ่าครับ สะดวกสบาย
นะครับเรียกได้ว่าสะดวกสบายสำหรับคุณผู้หญิงหรือคนที่ต้องการใช้รถมีระบบการเก็บของเยอะแยะมากมาย รถยนต์รุ่นนี้นะครับ มีที่วางของมากถึง 25 จุด เห็นเล็กๆแบบนี้มี 25 จุดนะครับ แล้วก็แผงคอนโซลด้านข้าง สามารถวางน้ำได้ถึง 4 ขวดด้วยกันนะครับ ยังไม่พอ
ยังอีกเลย
ยังไม่พอ ด้านหลังครับ เบาะหลังของเรานะครับ ออกแบบมาให้พับแบบ 60-40 นะครับ สามารถจุกระเป๋าเดินทางแบบไซส์ใหญ่และไซส์เล็ก เรียกได้ว่าตอบโจทย์คนที่ต้องการรถยนต์ขนาดเล็กแต่เก็บของได้เยอะๆแน่นอนนะครับ และปัจจุบันนะครับ สิ่งที่เราพบจากการศึกษานะครับ มีลูกค้ากลุ่มที่เรียกว่าลูกค้า small family หรือว่า pet parents นะครับ ในการดำรงชีวิตเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาในรถรุ่นนี้ถึงมันจะเป็นรถคันเล็ก แต่เรามีแอร์ตอนท้ายให้สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง แปลว่าไม่ว่าน้องๆ หนูๆ หรือน้องหมาทั้งหลายแหล่อยู่ในนี้จะเย็นสบายตลอดการเดินทางอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายปัจจัยที่ 4 ที่ขาดไม่ได้ เอ็มจี เป็น บริษัทที่มุ่งเน้นเรื่องนี้มาโดยตลอดคือเรื่อง Safety
ครับ
นะครับ เรามีการใส่ระบบ Safety มาตรฐานเต็มรูปแบบ รวมไปจนถึงระบบ ADAS System ใส่เข้าไปถึง 8 ระบบ แปลว่าระบบเรื่องของการเตือนการชนด้านหน้า ช่วยเบรกด้านหน้า รักษารถให้อยู่ในเลน หรือแม้กระทั่ง Adaptive Cruise Control หรือ Traffic Jam Alert เราใส่มาแบบจัดเต็ม เล็กๆแบบนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับ ยังไม่พอ เยอะไหม
เยอะสิแต่ว่าครบไง
ครบ
คุ้ม
เรียกได้ว่าครบและคุ้มแน่นอนนะครับ เรามีกล้อง 360 ให้ด้วย
ครับ
และยังมีเซ็นเซอร์ช่วยในการถอยหลังอีกต่างหาก อีกเช่นเคยครับ อีกเช่นเดิมครับ เราเป็นเจ้าเดียวที่ให้ทั้ง 2 ระบบมาพร้อมกัน นะครับ และสำหรับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่กังวลเรื่องของว่าเวลาเราขับรถแล้วยางเราจะแบนเราจะโดนตะปูหรือเปล่า รถรุ่นนี้ครับ เราติดตั้งระบบ TPMS มาให้และสามารถดูได้จากมาตรวัดจอแค่ขนาด 7 นิ้ว เห็นชัดเข้าใจรู้ทุกอย่างว่าต้องเติมลมยางเมื่อไหร่
สบายใจมาก
ถูกต้อง
ครบเลยทั้ง 4 ด้านนี้ได้ใช้
ถึงได้บอกว่า 4 ปัจจัยนี้เรามีความมั่นใจว่า All New MG3 Hybrid Plus จะเป็น Best All in One Hatchback สำหรับลูกค้าทุกท่านที่มองหารถยนต์ใน segment นี้ครับ
นี่แหละฮะรายละเอียดที่ทำให้เรามั่นใจได้ และถ้าเกิดใครยังลังเลอยู่ครับ คุณสามารถที่จะมาเป็นครอบครัว เอ็มจี ไปพร้อมกันได้นะฮะ กับนี่เลยครับ All New MG3 Hybrid Plus ทีนี้ครับชวนพี่เอกคิดอย่างนี้ พี่เอกลองมองเข้าไปในรถนะฮะตำแหน่งที่นั่งคนขับนะพี่นึกถึงใคร พี่จินตนาการใครที่นั่งขับรถคันนี้อยู่ครับ
All New MG3 ถ้าดูจากการแต่งตัว วันนี้นะครับ All New MG3 เราจับกลุ่มลูกค้าที่เรียกว่า Young Adult Customer นะครับ เรามีการ ศึกษานะครับมาอย่างชัดเจนว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีความต้องการรถในขนาดเรียกว่า size city car นะครับ ทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมีความเหมือนและความต่างกันนิดหน่อย 3 ข้อแรกที่ลูกค้าต้องการก็คือต้องเป็นรถที่ดีไซน์สวย 2 ต้องเป็นรถที่มีความประหยัดน้ำมัน เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ย save เงินในชีวิตเขาให้ได้มากขึ้นนะครับ ที่เมื่อกี้ผมบอกปั๊มจ๋าห่างกันสักพัก นะครับ ส่วนคุณผู้หญิงนะครับ จะมีความต้องการในเรื่องของการใช้งาน utility และต้องขับขี่ง่าย ในขณะที่คุณผู้ชายเนี่ยต้องการ performance handling ที่ดี แล้วก็เทคโนโลยีที่ดี เรียกว่า All New MG3 คันนี้เอาอยู่หมดทุกคนนะครับ ดังนั้นเราศึกษาต่อ คนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนต้องการใช้ชีวิตให้มีอิสระให้ที่สุดอย่างที่ตัวเองต้องการ All New MG3 จะเป็นเหมือนปีกที่จะไปติดให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ เรียกได้ว่ารถยนต์รุ่นนี้ ตอบโจทย์ทุกท่านแน่นอนนะครับ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสโลแกนหรือ Communication Message ที่เราใช้สำหรับรถยนต์รุ่นนี้ก็คือ All New MG3 Hybrid Plus อิสระ Plus Well
ขอบคุณนะครับ กำลังใจของทุกท่านเป็นพลังงานของผมเนี่ย